โอ้โหปลาดุกอีกแล้ว โอ้โหปลาหลายเลยครับหมายนี่ครับ อ๋อ อันนี้ก็ถือติ โอ้โห ปานปลาเลี้ยงครับพี่น้อง ครับผมสวัสดีพี่น้องปองปาย FC เถียงนาวีดีโอทุกท่านที่รับชมครับ บรรยากาศตอนตี 5:15 นาทีได้พี่น้องเนาะ ครับตะเวนกำลังจะขึ้นฟ้าออกเหลืองๆครับนะครับ เอาครับเมื่อคืนมาพักอยู่กับทอมหน้านี่นะครับ อยู่ทอมหน้าเถียงนี่แหละครับพาต้มปลากินแล้วก็ผัดกบเนาะพี่น้อง พาพี่น้องมายามเบ็ดครับแต่ผมบ่ได้ใส่นะเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี่มาเล่นพาพี่ชายมาใส่เนาะ เมื่อวานนี่ อาหารเป็นพิษครับผมนอนเฝ้าเถียงนาครับผมเมื่อคืนนี่ นะครับก็เลยบ่ได้มายามบรรยากาศตอนกลางคืนให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ มีแต่อ้ายชายเพิ่นมา เบิ่งเบ็ดเนี่ยสีกระเดียนครับเนี่ย มาแต่พุ่นละมาทุ่มพุ่นละ ครับมาเล่นมาหยังมา รับบรรยากาศจักหน่อยครับ ได้ไปหลายตัวกันดูเมื่อคืนนี่นะครับ มาเช้านี้พาไปเลาะเบิ่ง ที่ใส่เบิ่งว่ามันสิถือบ่ครับหลังจากที่ ยามรอบเดียวเมื่อคืนนี่ครับยามรอบเดียวแล้วก็มากระท่อมนาครับ ยามเบ็ดเสร็จแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งกบเด้อครับ ผม ดักกบไป6หลังนะครับ เอ้ย5หลังนะครับใส่กบไป5หลังไม้ใหม่ นะครับมันสิเป็นจังไดนะครับ หมายนี้คือมาใส่เบ็ดอยู่พี่น้องหลายๆท่านคงสิจำได้เนาะคลิปใส่เบ็ดเฮามันๆที่ว่าปลาหลายๆนั่นนะครับ ก็คือหมายนี้ครับ แต่ตัวนี้สูบน้ำออกครับ สูบน้ำออกแล้วก็หว่านเข้าไปแล้วนะครับ น้ำมันก็เลยบ่หลาย เขาเลยมาใส่ให้ที่ น้ำมันสูบใส่แล้วก็เขามันเขียวนะพี่น้องไปครับเห็นยามเบ็ดอยู่นั่น โอ้อากาศดีเมื่อคืนนอนนี่จะว่ามัน อันนั้นครับอันนั้นเนี่ย สบายสบายรับบ่รู้เรื่องครับ โอ้เห็นได้ปลาใหญ่แล้วครับปุ่นน่ะ โอ้ปลาหลายปลาหลายครับไม้นี่ สองตัวครับยามรอบเดียวถ้าเกิดมายามดึกๆนี่น่าจะมีโอกาสเติมเหยื่อครับ โอ้โหนี่แหละครับไอ้ไส้ อำนาจเนาะเคยมาทีนึงครับนี่ โอ้หมันนะปะ ครับ เมืองครับ เนี่ย
ไหลหน่อยตัว
ปลาไหลตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งย่างอ้วนครับเนี่ย มันความอ้วนของปลา พูด หนานี้ยังอ้วนครับ รอบฝนมาอีกรอบนึงนี่ สุดยอดแน่นอนครับ ปลายางน้ำขุ่นครับ ใส่ไว้เท่าไหร่บุ40กว่าหลัง50หลังนี่แหละครับประมาณนี้ ร่อนนี่ก็น่าสิร่อนดีคือกันครับ หลังนี้ดึงอีกแล้วว่าสั่นนะ ห้อยติดเด้ อยู่บ่ล่ะ ขาดขาด โอ้ปลาไหลแท้ๆมัน
ไม่อยู่ อยู่
โอ้โดนแล้วครับอยู่เสย นี่ปลาดุกใส่สวยแม่เหลียงอยู่หุยเลยวะ ผลครับ ปลาดุกหน้าของเทครับนี่รุ่น หาโตกิโลเนี่ยบ่เกินนี่ครับ ตัวปลาใส่กำลังงามครับ ฮะ โอ้ติดอีกแล้วครับโอ้กินดีขนาดครับเนี่ยขี้เดียนครับ โอ้โห ปลาดุกอีกแล้ว โอ้โหปลาไหลเลยครับหมานี่ครับ อ๋อ อันนี้ก็ถือติ โอ้โห ปานปลาเลี้ยงครับพี่น้อง บางท่านมาปลาเลี้ยงหรือเปล่าเนี่ยครับหลายท่านหลายคลิปสอบถาม เอาสูงอ่ะ นี่ครับ อันนี้ใส่เงียทีเดียวครับยามรอบเดียวก็ถือน่าจะถึงแล้วพุ่นละ 2-3 ทุ่มเหมือนครับ ถ้าเกิดมาเปลี่ยนเงียเพิ่มนี่น่าจะติดดีขนาด โอ้ โห ขอไว้ตัวอ้วนครับ ยามกันต่อครับเอาคนเมืองมาใส่เบ็ด สิมานขนาดใดครับนี่ มีหล่อนมีหยังปะปนกันไปครับ นี่ครับดึงหลังหนึ่งนะครับนี่ ห้อยมันติดแล้วครับอยู่บ่อยู่ โอ้โหไอ้หนุ่มผมยาว หล่อนไปแล้วครับ
ปลาดุกนั่น
โดนนี่แหละครับ โดนนี่แหละครับปลาเข็งโตใหญ่ครับปลานิ่นครับเนี่ยคนอ่ะ รุ่นนี้รุ่น ต้มสมเนาะแม่800,000ครับเนี่ย เอามาถุงมันเนี่ย โอ้โหโดดีแล้วครับ ปลาคอมีตัวงามครับรุ่นมันนี่รุ่นหาตัวโลดเลยดิได้ครับ ดิน เบิ่งผลงานครับผลงานหลังจากยามไปประมาณครึ่งนึงครับเนี่ยแต่อยู่พุ่นอีก2ตัวครับพุ่นโอ้โหหมานเมื่อคืนก็ได้รุ่นนี้แหละครับหลายเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่าผลงานรวมเป็นยังไงครับหมานแน่นอน โอ้หลังนี้หมูครับ ไม่โกงเนี่ยครับบาท ปลาไหลแน่นอนครับกินจีกินเดียนเนี่ยอยู่บ่อยู่ตอนนะครับ อยู่บ่
บ่อยู่จ้ะ
บ่อยู่
อะไรดึงมาไป
ลองดูนี่แหละครับ โอ้ยดินว่าสันครับ ไม่ ไว้ครับคนยัง ไปจะลบ เดี๋ยวบ่ได้กินตัวนี้ โอ้โห หุ่นอ่ะใส่สวยขนาด โอ้โหหมาแล้วครับ มันกินมินครับว่ามันกินมินดอกเขาบ่ได้พยายามขึ้นครับใส่น่าจะติดตั้งแต่ พูดละหัวคำหมดละ ครับโอ้โหใส่สวย นี่ครับใส่ตัวนี้2ตัวเกือบโลครับ3ตัวโลกลัวแน่นอนครับคอตัวว่างหันนะครับ ไปพี่น้องยามเสร็จครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานร่วมกันอีกเที่ยนึงครับอยู่เถียงนาเฮาครับ โอ้ตกว่าเอิ้นว่าหมานพอสมควรแล้ววะครับบัดนี้มาเบิ่งผลงานร่วมว่ามันหลายปานใดครับ การใส่เบ็ดยามรอบเดียวใส่ ประมาณ40กว่าหลังได้50หลังไปละบ่แน่ใจครับ อยู่ประมาณนี้ ปลาหลายพี่น้องนี่ไฮ่นาไฮ่นี่ตอนสมัยน้ำมาใหม่ๆนี่โอ้ผมมาใส่เอาเป็นว่าครับนี่ไฮ่นี่ มันเป็น ติดกับบ่อไฮ่นาเนาะมันเป็นเขาเอิ้นว่าไฮ่ในนานะจกน้ำ บ่ได้ปล่อยปลาครับเป็นปลาธรรมชาติ ไปครับไปสรุปของปลาก่อนบัดนี้ก่อนที่เราสิไปยามกบอีกเทื่อหนึ่งครับ นะครับฮอดกระท่อมเถียงนาเฮาแล้วครับนี่นอนนี่ครับเมื่อคืนบรรยากาศอย่างดีครับ หม้องนอนบ่อึดบ่อยากครับ เบิ่งปลาร่วมครับ อันนี้เฉพาะรอบเช้าครับ โอ้โหถือว่าหลายนะ พูนครับหมู่เมื่อคืนอยู่ในถุงแช่น้ำครับ พูนน่ะมีเสียงมีเสียง นี่ครับอันนี้ผลงานเมื่อคืนนี่ครับต้องบอกว่าตัวนี้โอ้โห ใส่เกือบโลครับเนี่ย เบิ่งครับเบิ่งปลาทั้งปลาดุกปลาขอใหญ่ครับปลาเข็งรุ่นแม่ละ300,000 800,000ปนกันได้ครับเพี่ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบ อ๋อ เบ็ด50หลังครับ ยามรอบเดียวครับเก็บเช้าอีกรอบหนึ่งครับ บ่ธรรมดาตัวนี้ไหมโอ้โหยกขึ้นบ้าง ประมาณแต่กิโลนี่ได้คิดว่า
โอ้หลายโลอยู่ดิ
2-3 3 โลได้ครับ ไปครับไปเก็บเงียบดักกบเฮาครับเดี๋ยวไปสรุปภาพรวมผลงานกบกับปลาว่าสิ ได้กบคือปลาบ่ครับได้หลายปานใดครับ เดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีนึงครับ หาหลังพี่น้องใส่ไปน้ำนี่ละหมาย ข้างโพ้นแล้วก็น้ำข้างสระน้ำไฮหน้าปนกันไปครับ สองหลัง อยู่ตรงนี้แล้วก็หลังหนึ่งอยู่พุ่น นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่ง เห็นห้อยหนูหลายพร้อมนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโอ้โหมันเละตุ่มเปะครับ เนี่ยโอ้หมายนี่น้ำหลายครับแต่กี่ปลายังหลายครับ อันนี้น้ำมันเพิ่งลดใหม่ๆ ปลากันน่าสิหลายอยู่คือเก่าหั่นล่ะวะ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ ดินนั่นดุกดักดุกดักบ่ มีกบบ่หมายนี่ โอ้โห ตูนหรือเปล่า เนี่ยครับโอ้โหโดนโดนโดน พี่น้องโดนครับ โดนกบไม่กบ พุ่นน่ะปลาก็หลายครับบ่อนเซี่ยวครับเลย ปลาอยู่ข้าครับ ของใหญ่ครับของใหญ่ หลังที่สองอยู่ใกล้กันนี่ครับบ่ไกลกันดอกเพราะว่าผม ดัก ซุ่มไปเลยครับดักซาวไปเนาะเขาบ่เห็นกบไว้นะ หลังนี้โอ้ยเป็นต้องสิว่างเปล่าหรือเปล่า ว่างเปล่าหรือเปล่าว่างเปล่าหรือเปล่า ว่างเปล่าครับหลังนี้ครับบ่มีกบมาเข้าครับ หลังมึงอยู่มุมนั้นครับเป็นถือคืออย่างนี้ครับมันสิมีกบบ่ทันละ หมายเด็ดครับมันนี่ หลายทั้งปลาทั้งกบล่ะครับ โอ้ยคือเป็นเงียบๆระบาดที่นี่ คือเป็นเงียบๆระบาดที่นี่ ถือนี่ โดนครับโดนครับ โดนครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตครับ โอ้โหสองแต้มครับ เปีย โอ้โหกบใหญ่ตัวหนึ่งกบน้อยๆเท่าๆตัวหนึ่งหัวเขียวครับ นะครับมาเบิ่งกบอีกสองหลังด้วยนี่ครับ ใส่ไปหาหลังเนาะ แล้วก็มีห้อยหนูใหญ่ครับอยู่นี่โอ้ยจะมันคักจะมันแน่ครับ ห้อยหนู เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ใส่ไปพูนกับปลาบอนพร้อมหมด น้ำมันลดไปน้องใส่เบ็ดกันนะสิพ่อได้อยู่ครับไม้นี่ ให้เบิ่งห้อยหนูครับ บ่ได้เอาบ่วงมาเหมือนว่าหมู่บ้านครับถ้าเกิดเอามาก็สิเรียบร้อยสบายไปอีกครับหนูใหญ่ เพียครับห้อยมันแล่นครับ เพียครับเป็นทางชัดเจ้าครับเพีย เพีย ปุ่นเอาทางหนูครับเปลี่ยนขนาด เบิ่งเอาครับ โอ้โห ดักกบไปหันหลังนึงครับมีกบบ่บู กบหน่อยครับกบหน่อยครับ โดนกบหน่อยครับ ปูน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 เต้นแล้วเต้นแล้วเต้นแล้ว โอ้โดนครับกบหลังนี่โดนแล้ว เสียดายมันโดนตัวเดียวตัวนี้หมายยังดีครับนี่ หมายยังดีครับ โดนตัวเดียวครับ กบ นะหลังสุดท้ายครับอยู่นี่ รอบหน้าต้องเอาแนวดักหนูมาดักให้พี่น้องเบิ่งครับ ผมว่าหนูมันโดนแน่นอนหลังนี้เป็นโดนบ่คือเป็นเงียบๆอุ้ยทำเลก็ดีจังว่า อย่าบอกว่าฟ้าวนะ ฟ้าวบ่ฟ้าวบ่ หมายดีครับหมายนี่ โอ้โดนครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม เฮ้ยโอ้โหใส่สวยครับมาตรฐานเลยเพ่ ตัวกบครับ พูดอ่ะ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 ไปแล้ว หายครับไปสรุปผลงานกันนะครับทั้งกบทั้งปลาสำหรับ ค่ำคืนนี้ครับปล่อยกับโยนไปเลย กบรุ่นหัวเขียวครับ มันจะตัวค่อนข้างที่จะใหญ่จะจับจังหน่อยครับ ตัวแรกครับ โอ้ใส่สวยไว้ เดี๋ยว
มา
แต้มแรกครับ โอ้โหตัวนี้ใส่งาม สองแต้มครับ แต้มสามครับ เกือบโลครับสามตัวนี่
ตัวนี้ไงอยู่
ไม่ของใหญ่ครับ
กลัวคือหมู่บ้านนี่นะ
4แต้มครับ โอ้1 กิโลอยู่เลยนี่ ครับผมสรุปผลงานของปลาเมื่อคืนนี้ครับ ถือว่าได้โอเค โอ้เบ็ด ปลาครับโอ้ ใส่เบ็ดจากหลังเลย
50 ขั้นอยู่
50 ขั้นครับ คนกรุงเทพกรุงไทยครับ เป็นไดกลับบ้าน โอเคบ่ ได้กลับมาพักผ่อนเนาะ ก็ถือว่า แต่บรรยากาศเดิมๆครับพี่น้องครับ เอาที่ได้ทำนี่ครับเมื่อหลังจะพาพี่พ่อน้องมาใส่ไม้ครับ แล้วก็ไปเบิ่งคลิปดักหนูกันที่ว่าไว้ครับหมายเด็ดๆครับ วันนี้ลำลากันก่อนครับพี่น้องได้กบกิโลหนึ่งได้ปลาจัก3 กิโลได้ครับ พบพ้อกันใหม่มื้ออื่นครับพี่น้อง คลิปนี้ลำลากันก่อนครับ สวัสดีครับ